สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับอาจารย์พิรชัดนะครับ จากช่องพิรชัช FC พต Channel นะครับผมแล้วก็ช่องพิรชัช FC พต Family นะครับผมนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทั้งสองช่องนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ครับ ตอนนี้ที่พูดอยู่นี้คือหวยออกแล้วนะครับ ข้างบนเรียกว่า 906 นะครับ ข้างล่างคือ 71 นะครับผมเป็นไงบ้างครับรวยๆกันไหมนะครับนะฮะถ้าพลาดงวดนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังมีงวดหน้านะครับได้ข่าวว่านะครับที่ จำปาดง ได้ข่าวว่าที่จำปาดงเนี่ยฮือฮาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า ได้ข่าวว่าน้องน้ำมนต์นะครับเรียกว่าให้โชคคุณแม่นะครับ เพราะว่าให้หวยนะครับ 096 โอ้โหครับ นี่ว่าขนาดนี้แล้วถ้าใครไม่ถูกนี่แย่เลยนะครับได้ว่า 3 ตัวมาเลยนะครับ เรียงใหม่อีกทีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีทุกท่านนะครับ FC พอตอทั้งหลายนะครับ ที่ใครมีโชคมีดวงนะครับ อ่ะสิ่งที่ผมจะมาพูดต่อไปนี้นะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ จะพุ่งมาอยู่ที่จำปาดง นะครับ ตอนนี้นะครับ มีการพูดไปถึงวันที่ 10 ธันวา 2566 นะครับ ซึ่งนะครับมีการเตรียมพร้อมไว้อย่างยาวนานนะครับ ซึ่งวันนั้นเจออาจารย์แน่นอนครับ อาจารย์เดินทางไปแน่นอนครับ วันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับ จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่า มีการเตรียมนางรำไว้นะครับ เนิ่นๆเลยตอนนี้ตั้งไว้ที่ 2,000 นางรำท่านลองคิดดูนะครับ ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ต่อมานะครับมุมมองของผมวิเคราะห์ว่าหลังจากนี้นะครับ มีแต่สิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ FC พอต่อเป็นแน่นะครับ ตอนนี้มันมีบางอย่างแม้ภายในยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเองจะมีภายในอาจจะ มีละหองละแหงกันบ้างนะครับ หลังจากนี้ นะครับ เมื่อเรามีแคมเปญนะครับ ว่าจะเตรียมนางรำ นะครับ 2,000 นาง และการพูดคุยหลังจากนี้ไปนะครับยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลโดยมาก 99% นะครับ จะต้องรายงานจะต้องพูดสิ่งที่ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในจำปาดง นะครับ ดังนั้นวิธีการพูดคุยหลังจากนี้นะครับ ใครไม่เอ่ยถึงลุงพลป้าแตนใครไม่เอ่ยถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในจำปาดงนะครับในการมโนหรือจินตนาการไปในอนาคต นะครับว่าจะเป็นอย่างไรหรือจะต้องมีการเตรียมพร้อมจะมาช่วยเหลือมาเป็นเจ้าภาพนางรำ1คน2คน3คนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นเชิงลุกที่เราจะต้องแสดงตัวเต็มที่ ดังนั้นใครไม่กล้าออกมาไม่กล้าเผชิญไม่กล้าพูดคุยสิ่งที่กำลังจะเจริญไปในอนาคตที่จำปาดงนั่นก็หมายความว่าคุณมีปัญหาบางอย่างในเชิงการทำความเข้าใจและการแสดงตัวที่ถูกต้องการแสดงตัวที่เหมาะสมในการยืนหนึ่ง หรือใครจะลดดีกรีตัวเองจากยืนหนึ่งลุงพลป้าแตนอยู่ แล้วลงไปในลักษณะอื่นก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปนี้มันจะเป็นการพิสูจน์ความจริงใจของท่าน ทั้งยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลและ FC ลุงพล คุณยืนหนึ่งหรือคุณกลั่นแกล้ง เพราะว่าสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ มันจะไปในรูปของการ ก้าวหน้า เราจะต้องพูดถึงเราจะต้อง นึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยกัน ตอนนี้เราทิ้งนาลุงพลไม่ได้เราทิ้งองค์ปู่ไม่ได้เราทิ้งลุงพลป้าแตนไม่ได้เด็ดขาดนะครับในมุมมองเชิงลุกนะครับดังนั้นเวลาเราพูดถึงตรงนี้นะครับลุงพลป้าแตนนะครับต่อไปนี้ ฝั่งยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล FC ลุงพลโดยมากจะเป็นเจ้าภาพให้ โดยมากจะเป็นเจ้าภาพให้นะครับดังนั้นทุกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้ท่านรวยรวยรวยขอให้ FC ลุงพลรวยรวยรวยขึ้นนะครับแล้วก็เราจะสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็ นะครับ support ลุงพลป้าแตนให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกันนะครับขอยินดีกับลุงพลป้าแตนมากนะครับที่ทุกคนนะครับรักแล้วก็ เคารพในสิ่งที่ศรัทธาเหมือนกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรอต่อไปนะครับดังนั้นจับตาต่อไปนี้นะครับใครไม่กล้าพูดไม่กล้านำเสนอไม่กล้า ที่จะพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่จะพัฒนาสิ่งที่จะร่วมพัฒนาเคียงข้างลุงพลป้าแตน นะครับและไม่เสนอตัวอยู่เฉยๆช็อตไปดื้อๆแล้วก็มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ทำให้เห็นว่าเขาไม่เต็มที่กับพวกเรา นั่นแหละ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ไม่รู้ว่า กรรมต่างๆของใครที่อยู่ในใจแล้วก็ไม่เต็มที่ตลอดมา จะปรากฏ จากนี้ไปหรือไม่ สู้ต่อไปครับ FC พตและก็ยูทูบเบอร์พต ที่ยืนหนึ่ง สถานการณ์มันจะกรองพวกท่านไว้ แล้วมันจะพัดใครหลายคนออกไปก็ได้นะครับหรือไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับนะฮะ จับตานะครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ